จังหวัดสตูลโดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสตูลเชิญเที่ยวงานวันจำปัดะฟุตเฟสติวัล2025 25-27ถึงกรกฎาคม2568ณตลาดหลักเขตไทยมาเลเซียอำเภอควนโดนจังหวัดสตูลชมช็อปชิมชิมชิมเมนูรสเลิศจากจำปัดะช็อป จำปะดะพันดังขวัญสตูชมมินิคอนเสิร์ต3มศิลปินดัง25รกรกฎาคมเดทอิสละมยี่สิบหกกร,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 รกฎาคมแน็ครอเชยี่สิบเรจ็ดกรกฎาคมกล้วยสแตมเธอไม่ตองงแรม งานนี้เที่ยวฟรีชมฟรีงานวันจำปาดะฟุตเฟสติวัล2025วันที่25ถึง27กรกฎาคม2568ณตลาดหลักเขตไทยมาเลเซียอำเภอควนโดนจังหวัดสตูล